เอาวันนี้เราก็มาแนะนำนะคะนางงามจากหลายประเทศเลยนะคะ <laughs> นางงามจากหลายประเทศ ขอฝากตัวไว้ด้วยนะคะครับขอฝากลูกศิษย์นะคะดิฉันการันตีว่าลูกศิษย์ของดิฉันเนี่ยที่เรียนลายมือเนี่ยนะคะกำลังจะไปเปิดตัวในหลายๆประเทศนะคะมีที่มาเห็นเนี่ยนางงามจากหลายประเทศเลยนะคะเริ่มต้นด้วยมิสเยอรมนี สวัสดีค่ะ สัดส่วนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ฉันสนใจ วิชาชีพอันวิชาอันหมอดูของอาจารย์มาก พิสูจน์ได้
อ่าพิสูจน์ได้
ทางด้านวิทยาศาสตร์
อ่า
นะที่เราสามารถที่จะเออนับถอยหลังนะแล้วก็พิสูจน์ได้ย้อนอดีตได้แล้วก็ถ้ามันเป็นความจริงนะมันพิสูจน์ได้เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็นการเล่นกล
ย้อนอดีต อืมอืม ใช่
นะคะแล้วก็อันนี้หนูอยากจะทำวิชาชีพของอาจารย์โดยเฉพาะคนที่ยุโรปนะคะเขาจะไม่เชื่ออะไรอย่างนี้นะทางด้านวิทยากลหรือโกหกหลอกลวงอะไรอย่างนี้แต่ของเราบอกว่าเราพิสูจน์ได้เราอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์
ใช่ อืม
เป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้
อืม ฉะนั้นฝากมิสเยอรมนี
ขอบคุณค่ะ
โอเคต่อไป มิส ลาว มิสลาว ชื่ออะไรคะอยู่เมืองอะไรคะ
ชื่อบุษบา
อ่าบุษบาเป็นหมอดูที่สวยมาก
อยู่ น อยู่นครหลวงเวียงจันทน์
โอ้เออดีแล้วค่อยจะได้ไปเที่ยวเวียงจันทน์เด้อไม่ค่อยไปเลย เป็นยังไงคะที่มาเรียนที่นี่
อ่า หลัง
เอาภาษาเราเลย
หลังจากที่ว่าได้ติดตามรายการของอาจารย์ใน YouTube เนาะ เรารู้สึกว่า เอ๊ะ การเบิ่งลายมือหรือว่าการไล่ดวงแบบนี้มันบ่แม่นคือมาแต่งขันห้าแล้วนึกเอาแล้วเว้าออกไปโดยที่บ่มีหยังพิสูจน์ได้ อันนี้คือเรารู้สึกว่ามันบ่งมงายแล้วมันเป็นวิทยาศาสตร์ ก็เลยสนใจอยากมาศึกษา เพราะว่า อันน่ะ การ การรู้อนาคตล่วงหน้านี่รู้ไว้บ่ได้เสียหายหยัง เราสามารถป้องกัน อันตรายที่เราจะเกิดขึ้น ยกตัวอย่างคือเราจะเดินทาง เรารู้ว่าหม้องใดมีขุม หม้องใดทางสะดวก เราสามารถเลือก เลือกไปได้ เช่นเดียวกัน เราสามารถวางแผนให้กับชีวิตของเราในวันข้างหน้าว่า เอ๊ะ เราควรจะได้ลูกไผ่คนนี้ หรือว่าเราควรจะเอาคนนี้เป็นลูกเขย หรือว่าคนนี้น่าคบสำหรับเรา หรือว่าคนนี้เราควรร่วมธุรกิจนำ หรือว่า ปีนี้เราต้องลงทุนมันจะได้กำไรบ่ หรือว่าปีนี้เราควร จะปลูกเรือนหรืออิหยังประมาณนี้ คือ
อืม
ເຖິງຈະບໍ່ໄດ້ ອ່າ ແຄ່ລຳພັງເບິ່ງ ເບິ່ງໃຫ້ຕົວເອງ ແລະ ຄົນໃນຄອບຄົວກໍຮູ້ສຶກວ່າຄຸ້ມຄ່າແລ້ວ
อืม
ແລະ ຍິ່ງໄດ້ມາຮຽນເຂົ້າໄປເລິກໆແລ້ວ ໂອ້ ເຮົາສາມາດແບ່ງປັນຄວາມຮູ້ອັນນີ້ໃຫ້ແກ່ໝູ່ເພື່ອນທີ່ສົນໃຈນຳ ເຊັ່ນວ່າຢາກຮູ້ກໍເຮົາສາມາດລອງພິມລາຍມືທັກທ້ວງເລັກໆນ້ອຍໆໄປຈັ່ງຊີ້ໄດ້
นะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณหลาย ต่อไปมิสลาว
สบายดี <laughs> อาจารย์
สบายดีเป็นไงฮะเรียนยากไหม
ก็รู้สึกว่าเป็นอันสิ่งแรกๆและใหม่ๆสำหรับชีวิตเราคือกัน แล้วมันก็ว่ายากแต่มันก็บ่เหลือวิสัย ค่อยเรียนค่อยอ่านค่อยศึกษานำหมู่นำเพื่อนนำอาจารย์เป็นหลักแม่น
อืม แล้วเวลามามาทางมายังไง มาจากประเทศลาวมายังไง
มา มาแต่ประเทศลาวก็คือ
อยู่เมืองอะไรคะ
อยู่นครหลวงเวียงจันทน์คือกัน แต่ว่าเป็นคนอ่าทางเชียงขวาง
อ๋ออ๋อ
เออคนคนทางเหนือ
แล้วเวลามามายังไงฮะ
คือซื้อปี้ยนต์ไปกลับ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 ทุกมื้อทุกทิศทุกทุกรอบเลย
ปึ๊กปึ๊กอะไรปิ๊กยนต์คืออะไร
ปี้ยนต์คือตั๋วตั๋วเครื่องบิน
อ๋อตั๋วเครื่องบิน ปิ๊กยนต์นี่คือมาเครื่องบินเหรอ
แม่นแหละเราต้องออกจากเฮือนแล้วเอารถมาไว้ที่ด่านขัวมิตรภาพลาวไทย แล้วจึงค่อยขี่แท็กจ้างแท็กซี่จากนั้นมาลงอุดร
โอ้โห โอ้โห
แล้วจึงค่อยขึ้นเครื่องอยู่อุดรมาดอนเมืองหรือว่าสุวรรณภูมิ
โอ้โห
แล้วจึงต่อแท็กซี่มานอนอยู่ต่อแท็กซี่มานอนอยู่โรงแรมแถวใกล้นี้ แล้วจึงค่อยต่อแท็กซี่มื้อเช้ามาเฮียนอยู่จังซี่อีกทุกรอบเลย ก็คือว่ามันก็ม่วนไปในโตเพราะว่าใจเราต้องการเด้
อืม
บ่มีหยังบังคับได้หัวใจของเรา
แล้วเป็นไงเมื่อมาเรียนแล้วเป็นไงคะ
รู้สึกว่าน่าจะเป็นโอกาสหนึ่งที่อาจจะเป็นเฮาผู้ชาคือว่าเป็นคนบุญ แล้วก็ทำอิฐบ่ได้ฮู้ว่าอาจารย์นี่เป็นอาจารย์ระดับเชี่ยวชาญขนาดนี้ดอก แต่มาเบิ่งเบิ่งอยู่ YouTube เอ๊ะตัวเองเป็นคนเผ่าเผ่าม้งนี่มีความเชื่อด้านนี้อยู่แล้วอาจารย์
อืม
แล้วอันปู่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 นี่นะก็ก็ฮู้จักน่ะ แล้วสอนต่อให้แม่แต่แม่บ่เก่ง
อืม
และในเมื่อแต่ละคนนี่เดมือให้แม่เบิ่งนี่แม่อ่านได้แต่ตนเองยังน้อยสมัยนั้น
อืม
แล้วก็เลยบ่ได้ก๊อปปี้นำแม่หลาย แต่ก็ได้ฮู้ว่าเออคันเจ้ามีลายมือแบบนี้เจ้าต้องสองผัวสามผัวเด้อจังซี่ <laughs> เพราะว่าอย่างแม่เคยท้วงว่าลูกนี่นะอย่างน้อยนี่สองผัวเด้อชีวิตลูกนี่นะแม่เคยอ่านให้แล้วนะก็เลยว่าเอ๊ะมันมีจริงว่ะเขาก็ไม่ได้อยากมีสองผัวแต่มันมีจริงไง
อืม ใช่
ก็เลยมาสอกฮู้ในเมื่อสอกฮู้เห็นอาจารย์ และข้าพเจ้ามีความหวังว่าข้าพเจ้าขอเพิ่งอาจารย์เป็นต้นโพห่มใสแล้วก็ค่อยๆก๊อปปี้นำอาจารย์ แล้วก็เฮ็ดจังไดเฮาสิได้ฮู้ส่งต่อให้ลูกให้หลานของเฮา
โอเคเป็นมิสอะไรนะ
อังกฤษค่ะ
อ๋อ มิส
อังกฤษ East England
มิสอังกฤษ อ่าสัดส่วนเท่าไหร่บอกไปสัดส่วน
England
เป็นไงพี่สอนสนุกไหมเครียดไหม
สนุกสนุกไม่เครียดค่ะ
พี่เป็นคนยังไง
<laughs> เป็นคนแบบตลกแต่จริงจัง ตลกแต่จริงจัง
ทะลึ่งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ก็สนุกค่ะ ยอมรับว่าสนุก เพราะว่าอาจารย์สอนดีมากค่ะ ทำให้แบบเพลิดเพลินไปด้วย
อืมแล้วศาสตร์นี้เป็นไงฮะเป็นเป็นวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ไหมหรือมันเป็นศาสตร์ที่งมงายยังไง
เอ่อ เป็นศาสตร์ที่ว่าพิสูจน์ได้ค่ะ ไม่งมงาย อย่างหมอดูทั่วไปบางคนเขาก็บอกว่าเป็นศาสตร์ที่งมงาย แต่ศาสตร์ของอาจารย์นี้คือพิสูจน์ได้ค่ะ ไม่งมงาย
อืมช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ
ส วางแผนให้กับชีวิตของตัวเอง แล้วก็อนาคต แล้วก็ย้อนหลังได้อะค่ะ
อืมมิสฟิลิปปินส์
Hello, everybody. สวัสดีค่ะ My name is Elenita. I came from Manila, Philippines, and I am here today. And three courses I am taking with Achan Pachani. First course is basic palmistry. Second is measuring, scaling, and printing. And the third is astrology. Uh, I want to invite everybody to experience <laughs> this amazing skills, this amazing theory. This our mentor is very, very great, the best, the number one in Thailand and all over the world.
โอ้ thank you
Yeah.
<laughs> ตอนนี้ฟังได้ฟังได้ตอนนี้
Yes,
ฟังได้
all over the world. And I would like you to experience by yourself this kind of palm reading because it is really scientific. It is true and it is uh, reasoning. It has a reasoning. It is scientific. You can you can go to it uh, back five years ago or on the future five years ago, whatever uh, age of your uh, life you want to go, you can we can come there and find what is happening in your life about your health, uh, about your work, about your wealth. Yes, we can all, uh, it, it is all written in your palm, and I want you to know that this is true and it is amazing. Thank you so much.
Amazing.
อยู่เมืองอะไรคะอยู่ฟิลิปปินส์
I, I am in Manila. I am in Manila, Philippines, and for sure I would like to meet everybody, all the Filipinos, uh, Western, everybody. And I would like to share that these amazing skills that I have, I learned from Achan Pachani and to the team of here in Achan Pachani office. Okay, so you guys, I want to know how many husbands you will have or wife, and if it is handsome or wealthy or, or rich or famous or anything. You can know
Yeah.
everything about it.
Yeah. You
So see you all, okay?
that means you that means you can choose your life.
I am very excited. Oh yes, like Kylie.
Oh yes.
Yeah, Kylie. I tell Kylie that she has no expectation about the husband.
Yes.
Yeah.
Whatever she has, whatever he have a husband and he love it, either it is rich, either it is famous, it is poor, or
Yeah.
not so handsome, she will love him. Yes.
Thank you, thank you.
Yeah.
ที่พูดมาพี่ ฟังไม่รู้เรื่องเลย ต่อไป Miss ยู เอส เอ เชิญไม่เป็นไรนั่งก่อนนั่งก่อนเก้าอี้ไม่ได้
Hello.
ทางหลัง
ยืนก็ได้
เอออย่ามา
Hello. สวัสดีค่ะ
นี่อย่ามาอย่ามาอย่ามา เอ
รู้สึก
อสิละ
we have a good time here.
เออ
Very enjoyable time with friends and the knowledge we learn, and I hope and I know this study will help a lot of people in the problem because it's the study of the planning of your life in a better way. Interesting of uh, planning ahead about your future uh, in business, in life, in family, or anyone in your member of your families. Very welcome if anyone want to plan your life in the in the science way, not guessing or um, I think this is the, the, the best study of the planning of your life uh, in your future นะคะ so ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็อ่าเข้ามาเชียร์กดไลค์กดแชร์ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ
ได้เลยค่ะ โอเค thank you everybody.
พวกเรามี ความสุขมาก
Yes, thank you.
Thank you ค่ะ
พูดได้แค่นี้